เรื่องศาสนาพุทธเราเนี่ย คนที่เข้าใจถึงแก่นศาสนาของแท้ของพระศาสดานี่น้อยมาก ส่วนมากที่เรานับถือพระ แล้วก็จะนับถือพระในฐานะที่เป็นผู้บันดาล เช่น ว่าพระจะเป็นผู้ที่ ประสาง ไม่รู้ว่าคำว่าประสางมันแปลว่าอะไร ไปขอน้ำมนต์มาประสางมันเจ็บไข้ได้ป่วยเอาน้ำมนต์มารดให้มันหาย นี่เขาพระทำหน้าที่อย่างนี้แล้วชาวบ้านก็เข้าใจว่าพระทำหน้าที่อย่างนี้ เจ็บไข้ได้ป่วยก็เอาน้ำมนต์มารดมันจะได้หาย เจ็บไข้ได้ป่วยโอ้มันถูกผีบ้านผีเรือนปุ๋ยปู่ย่าตายายต้องไปหาหลวงพ่อเอาน้ำมนต์มารดเสียมันจะได้หายจะได้อยู่เย็นเป็นสุข คราวนี้พระก็เลยรับจ้าง ไปทำหน้าที่ที่ไม่ควรทำมาเป็นหมอผีประจำหมู่บ้าน พระก็เป็นหมอผีประจำประเทศนะ พอเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโควิดขึ้นมาไปสวดมนต์ป้องกันยังกินจีวิตตังอิทวะสวดมันตะพึดตะพือเพื่อจะกันโควิด อย่างนั้นก็ไฟเซอร์ก็ไม่ต้อง ไอ้ โมเดอร์นาไอก็ไม่ต้องอะไรแอสตราเซเนกาก็ไม่ต้องฉีด ให้พระไปสวดกันดูดิ พระไปลดระดับเท่าหมอผีไปกันโรคภัยไข้เจ็บมา พระก็ทำหน้าที่มากมายในสิ่งที่ไม่ใช่แง่มุมศาสนา กันมีดกันปืนเอาละยิงไม่เข้า ยิงไม่ออกฟันไม่เข้าโอ้คนนี้ พระก็ทำหน้าที่ ต่ออายุโยมจะตายก็มาสวดต่ออายุโอ้ยเจ็บไข้ได้ป่วยนิมนต์หลวงพ่อมาสวดต่ออายุให้ที คราวนี้พระก็เลยไปลดตัวเองเท่ากับหมอผีประจำหมู่บ้าน แล้วก็บางทีโอ้ยหลวงพ่อเจ้าขาลูกดิฉันคลอดแล้วขอวันเดือนปีเกิดให้ลูกฉันได้ตั้งชื่อให้ลูกที พระก็เลยเป็นผู้ที่ทำนายทายทักดวงชะตาราศี ซึ่งไม่ใช่คำสอนศาสนาเป็นของพราหมณ์ทั้งหมด คราวนี้ชาวบ้านก็เลยไปมองว่าพระจะต้องอย่างนั้นถึงจะเป็นพระดี พระจะต้องประสิทธิ์ประสาทน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์น้ำมันศักดิ์สิทธิ์ โชคสายสิญจน์ผูกคอคุ้มครองไม่ให้ผีเข้า ไล่ผี เอาน้ำมนต์ไปรดต้นตะเคียนที่มันมียางออกมาจากบ้านว่าผีนางตะเคียนจะเข้าบ้าน พระก็เลยเป็นหมอผีประจำหมู่บ้านนะครับนี่ลดตัวเอง ชาวบ้านก็ยกย่องนับถือไปพระก็เลยปฏิบัติผิดต่อคำสอนศาสดา เลยไปเอาของศาสนาพราหมณ์มาเขานี่ เพราะมันได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของเนี่ย บางทีพระก็ลดตัวเองไปนั่งทางใน หลวงพ่อเจ้าขา ลูกจะทำกิจกรรมอย่างนี้ตรงนี้มันจะรุ่งเรืองไหมเจ้าขาก็นั่งหลับตาสงึน ดีละโยมที่ตรงนี้เป็นมงคลทำแล้วจะเจริญรุ่งเรืองอะไร ทำท่าหลับตาทำพรมน้ำมนต์ให้มันขลังศักดิ์สิทธิ์ ก็เลยเป็นผู้ที่ค้าขายเขานี่ ชาวบ้านก็ชอบแต่เขานี่ ว่าพระโอ้ยท่านดีจริงเนาะให้เมตตาค้าขาย ทำประหลัดขลิกขาย ทำน้ำมนต์ขายทำเชือกสายสิญจน์ขาย ทำเหรียญขลังขายก็เลย พระก็เลยไปลดตัวเท่ากับเป็นพ่อค้าคนหนึ่ง แล้วลดระดับหมดเลยเพราะชาวบ้านใช้พระผิดทางผิดประเภทผิดคำสอนศาสดา แล้วก็นับถือ ถ้าไม่ทำโอ้ยพระไม่ขลังไม่น่านับถือเลยถ้าทำอย่างนี้ถึงจะขลังที่น่านับถือคราวนี้การนับถือของสังคมไทยนะมันผิดเพี้ยนไปแล้ว มันเพี้ยนไปหมดเลย ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาพุทธเลย พระทั้งหลายก็เลยปฏิวัติตัวเองเท่ากับหมอผีประจำหมู่บ้าน เป็นเจ้าจำหมอผีเหมือนทางอีสานนี่เป็นหมอผีเหมือนกับชาวเขา นี่เป็นหมอผีประจำหมู่บ้านเหมือนพวกกะเหรี่ยงพวกกะเหรี่ยงพวกแมวพวกมง หรือกับหมอผีประจำหมู่พวกล่วง พวกชาวเขาประจำป่าเขา พระก็เลยทำหน้าที่เป็นเทพเจ้าพิทักษ์ปกป้องรักษา เลยเพี้ยนใหญ่เลยก็ดิ ศาสนาพุทธเลยถูกย่ำยีด้วยพวกภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาที่ไม่ศึกษาคำสอนโดยเคารพ แล้วนำคำสอนพระพุทธเจ้าไปย่ำยีบีทา ทำให้คนออกนอกศาสนาไปเป็นภูตผีปีศาจ ไปเป็นนอกเรื่องนอกราวไปเป็น เขาเรียกว่าเดรัจฉี นอกศาสนาพระก็เป็นอลัชชีหน้าด้านหน้าหนาทำไปทุกอย่างเพื่อจะได้เงินได้ยศได้ลาภได้สรรเสริญ พระก็เลยทำหน้าที่เป็นเดรัจฉี เข้ารีดเดรัจฉีทั้งๆที่เป็นพระว่างั้น มากมายก่ายกองนักและความอายก็ไม่มีเพราะอุปัชฌาย์ก็ทำอาจารย์ก็ทำแล้วก็ลูกวัดก็ทำ แล้วทำตามๆกันมาเลยผิดโดยที่ไม่ผิดถ้าไม่ทำแล้วผิดใจชาวบ้านนู่น นี่แหละทำให้ศาสนาของพระศาสดาเพี้ยน พระพุทธเจ้าทรงดำรัสเรื่องนี้ไว้ตั้งนานแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนาคตภัยจะเกิดขึ้นในศาสนาตถาคตคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาไม่ศึกษาคำสอนตถาคตโดยเคารพ ไม่ทรงจังหลับทำมันถูกต้องไว้โดยเคารพ ไม่วิเคราะห์คำสอนที่ตถาคตสอนไว้โดยเคารพ แล้วก็ไม่ปฏิบัติตามคำสอนโดยเคารพ แล้วเมื่อรู้แล้วไม่สั่งสอนคนอื่นโดยเคารพนี่เป็นเหตุให้ศาสนาตถาคตเสื่อม เห็นไหม ความเสื่อมของศาสตร์พุทธเจ้ารู้มาตั้ง 2,000 กว่าปีแล้วต่อไปอนาคตภัยท่านว่าตอนพระองค์ทรงพระชนอยู่ มันจะเกิดเรื่องความเสื่อมจริงๆ ภิกษุมุ่งลาภมุ่งยศมุ่งสรรเสริญมุ่งความสุขอุบาสกอุบาสิกา ไม่ได้มุ่งปฏิบัติเพื่อให้พ้นทุกข์ แล้วมุ่งลาภมุ่งยศมุ่งสรรเสริญมุ่งความสุข ภิกษุทั้งหลายก็มุ่งเพื่อสนับสนุนส่งเสริมทางนั้น คำสอนตถาคตจึงถูกบิดเบือนไปเห็นไหม ตรงไหมเดี๋ยวนี้เป็นไง เราเห็นไหมว่าทุกวัดทุก ตั้งไว้ก็คือประกอบพิธีกรรมเอาไว้สวดผี เอาไว้เขาแต่งงานก็ไปจิ้มไปเจิมไปสวดน้ำมนต์เพื่อให้เขาเอากัน เห็นไหมแล้วก็ไปจูงผี แล้วก็ไปรับจ้างขึ้นบ้านใหม่ป้องกันบ้านเรือนเอาสายสิญจน์พงเพื่อกันผีไม่เข้าบ้านแต่ผีโง่ผีโลภผีโกรธผีหลงเต็มหมดไม่ได้ดู ศาสนาพุทธก็เลยเป็นเครื่องประกอบพิธีกรรมแล้วก็เป็นเรื่อง อะไรไม่ปิดทองฝังลูกนิมิต นะเอานี่ฝังลูกฝังโบสถ์วัดนั่นวัดนี่ได้บุญใหญ่ทอดกฐินทอดผ้าป่าได้บุญใหญ่คราวนี้ก็เอาวัตถุแข่งกัน ก็สร้างแต่วัตถุแล้วคราวนี้พอสร้างวัตถุเสร็จแล้วเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดก็ปรับตำแหน่งให้โอ้ท่านสร้างสาธารณประโยชน์ให้ท่านเป็นพระครูซะให้ท่านเป็นเจ้าคณะเสียให้ท่านเป็นอุปัชฌาย์เสียคราวนี้ประจบประแจงกันแบบ ข้าราชการมหาไทย เลยเลียแข้งเลียขาผู้หลักผู้ใหญ่ศาสนาพุทธก็เลยถูกเพี้ยนไป เลยเอาระบบราชการมาใช้ พอทำผลงานมากๆสร้างอะไรมากๆก็ได้เป็นพระครู ได้เป็นพระเจ้าคุณ คนก็เลย โน้มเอียงไปทางนั้น <coughs> ภิกษุมากๆในศาสนาได้ลาภได้ยศสรรเสริญมากๆภิกษุผู้เกิดสุดท้ายภายหลังมาเห็นแบบฉบับเช่นนั้นก็เข้าใจว่าถูกต้อง ก็ต้องปฏิบัติตาม องค์ที่สันโดษมักน้อยอยู่ดีมีความสุขประกาศศาสนาก็อยู่ยากยากต้องหนีไปอยู่สุดท้ายปลายแดนนั่นนะ เพราะทนอยู่กับภิกษุผู้ลามกเหล่านั้นไม่ไหวศาสนาพุทธก็ถูกทำลายไปพระอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีเข้าใจเพี้ยนในคำสอนศาสดา อันนี้อนาคตภัยมันจะเกิดขึ้น แล้วมันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้มันก็เกิดแล้ว แล้วใครไปแตะต้องมันก็ไม่ได้เพราะมันเป็นวงจรอุบาท มันเป็นวงจรที่เข้ามาทำให้ศาสนาพุทธเจ้าเสื่อมสูญไป มันไม่ใช่เสื่อมยังไงมันเสื่อมจากความถูกต้องถูกตรงถูกทางถูกธรรม มันเสื่อมสุดหนึ่งแล้วก็เอาวัตถุเจริญประเพณีเจริญ ว่าศาสนาเจริญโอ้โบสถ์ใหญ่เนาะศาลาใหญ่เนาะเมรุเผาผีใหญ่เนาะมีคนเขาวัดมากเนาะพวงหลีดหลายเนาะงานศพเขาก็เอาสิ่งเหล่านี้เป็นตัวเจริญนะครับ แล้วก็เอาหน้าเอาตาเอาชื่อเสียงประกาศอยู่ตามซุ้มประตูว่าเจริญ ชื่อในนั่นในนี่อยู่ซุ้มประตูเจริญชื่ออยู่ข้างกำแพงวัดเจริญว่ะโอ้ยวัดนี่ดีเนาะเขาวัดสวยงามโบสถ์เขางามงามเจริญเนาะหน้าวัตถุเป็นตัวตั้ง หลักธรรมคำสอนศาสดาถูกลืมเลือน เหลือแต่ประเพณีรีตองพระก็เข้าใจว่าต้องประกอบประเพณีให้โยมชอบใจเอาถังสังฆทานมา7ถัง6ถัง4ถังโยมเอ้ยโยมดวงไม่ดีสะเดาะเคราะห์ซะอิมานิ มะยังพันเตภัตตานิสปาริวารานิก็มากล่าวถังสังฆทาน4ถังถังเหลืองถังเขียวเต็มหมด พระก็เลยขายตัวให้กับถังเหลืองเลยคนนี้ ชาวบ้านก็โอ้ยดีเนาะพระท่านใจดีทำให้เองรดน้ำมนต์ให้ด้วยแม้สบายใจจริงๆไปรดน้ำมนต์แล้วสบายกลับมาก็มานั่งทุกข์เหมือนเก่าเลวเหมือนเก่าหนี้สินเหมือนเก่าทะเลาะกันเหมือนเก่ากัดกันเหมือนเก่ากลับบ้านเหมือนเดิมทุกอย่างศาสนาก็เลยเป็นศาสนาที่มอมเมาประชาชนให้งมงาย ซึ่งน่ากลัว น่ากลัวที่มันเสื่อมไปแล้วจากสัจธรรมคือความจริง ที่จะหันมาดูทุกเหตุของทุกวิธีดับท่อเป็นวันไม่มี ไม่มีละ ทุกเกิดจากตัณหาไม่มีที่จะดับที่ตัณหา ให้ดับที่ทำตัณหาให้นั้นหนาขึ้น เอาถังสังฆทานมาโยมโยมจะได้พ้นทุกข์ เอาถังทานมาโยมโยมจะได้ดวงดี ถ้าผัวหนีไปก็จะกลับมาเอาถังสารจะ 6ถังโยมเอ้ยต่ออายุ ให้พระสวดแล้วเขาจะกลับมาเองดอกว่า พระก็หลอกชาวบ้านกันนี่ชาวบ้านก็ดีใจให้พระหลอกเขานี่พระก็รวยกันเขานี่ ชาวบ้านก็โง่กันต่อไป น่ากลัวไหมศาสนา เพราะเราไม่ได้เอาปัญญาเข้าไปจับเลยว่ามันเกิดจากอะไร คำสอนศาสดาถูกลืมเลือนไปหมด พระสงฆ์เลยไม่ต้องไปศึกษาคำสอนศาสดาศึกษาแต่ประเพณี ไปซื้อหนังสือพรหมชาติของพราหมณ์มาดูดวงไปซื้อหนังสือพรหมชาติของพราหมณ์มาดูฤกษ์งามยามดีเขาจะแต่งงานกันไปซื้อหนังสือพรหมชาติมาดูว่าลูกเขาเกิดวันไหนจะตั้งชื่อให้เป็นมงคลไปตั้งหนังสือพรหมชาติ มาดูเพื่อจะดูว่ารดน้ำมนต์ยังไงมันจะขลังจะศักดิ์สิทธิ์ประเสประสางให้เขาไม่ถูก ไม่ถูกทหาร เอาไปดูต่อไปอีกนั่งรับตาสงึน หลวงพ่อเจ้าขา งวดนี้จะออกอะไรนะเจ้าค่ะ งวดนี้สิออก864 ทำขมังเวท โยมไปซื้อถูกแม่หลวงพ่อเมนแท้ๆ ถูกแท้ๆหลวงพ่อยังดี พอเขาหลังมาอีก2 วันมาพองวดหลังมาอีกแม่แล้วงวดนี่ออกอะไรหลวงพ่อเอานี่ออก742ผิดโคตรแม่พระยัดแม่พระกูเจ๊งชิบหายมัด <laughs> ด่าโคตรแม่เลย พอถูกขึ้นมาก็สรรเสริญโอ้ยหลวงพ่อดีแท้ๆแม่นแท้ๆ คราวนี้พระก็เลยจังไรฮะนั่งดูแต่หวยเลยคนนี้ เลยเป็นในหนุ่นกองฉลากกินแบ่งรัฐบาล เลยพาพุทธเจ้าห้าม อะไร ห้ามเป็นนักเลงการพนันอบายมุขเครื่องชิบหายคือนักเลงสุรานักเลงหญิงนักเลงการพนันเกณฑ์เที่ยวคบผู้ชมเป็นมิตรการพนันพุทธเจ้าห้ามเล่นพระก็ไปส่งเสริมสนับสนุนหวย3ตัว2ตัวเอา โยมโอ้ยนับถือแท้ๆหลวงพ่อไอ้ยังแน่ไอ้ยังแม่น นี่ว่า ศรัทธาของชาวพุทธเรามันเพี้ยนไปขนาดนี้ แล้วมันจะไปตรงคำสอนศาสดาไง แล้วไม่ว่าทำลายศาสนาแล้วใครไปทำลายก่อนนี่ ภิกษุภิกษุณีวาสกบสิกาที่ทำลายศาสนาตถาคตมาพระนนท์ถามเมื่อพระเจ้าจะนิพพาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อพระองค์นิพพานแล้วศาสนาพระองค์จะเสื่อมไปเพราะไรหนอ เสื่อมเพราะภิกษุภิกษุณีบอกสุบสีกาเนี่ยเป็นดูทำลายให้เสื่อมนั่นปะ เห็นไหม ใครทำลายเดี๋ยวนี้ แล้วมันเสื่อมไปขนาดไหนที่พูดให้ฟังเนี่ย นี่พูดให้เฉพาะพวกเราฟังเนี่ยใครจะแอบฟังก็ฟังนะ มันเป็นสากลที่เขาไม่กล้าพูดกัน เพราะมันเป็นมดแนวบ้ามดแนวศาสนาพุทธเลยถูก ภิกษุในศาสนามาลวงโลกจะอุปชาอาจารย์พาทำมาหมด เลยเพี้ยนกันหมด ยิ่งวัดบ้านนอกยิ่งนักคะนี่วัดในเมืองพาทำวัดบ้านนอกก็ตามเลยคนนี้ตามรอยท้าพิษกับพาจูงมันเหมือนวัวเหมือนควายแหละ พุทธเจ้าบอก ถามพระนนท์ถามว่าข้าแต่พระองค์พระเจ้ามาพระองค์นิพพานแล้วจะตั้งใครเป็นศาสดาไม่ตั้ง ให้เอาธรรมวินัยเป็นศาสดาแทนถ้าตั้งคนนี้มันพาศาสนาพุทธเจ้าพาเพี้ยนหมดเลย แต่เดี๋ยวนี้ไง หลวงพ่อพาทำอาจารย์พาทำหลวงปู่พาทำเพี้ยนหมด เพราะเราเอาศาสนาพาทำไม่ใช่พุทธเจ้าอิงธรรมและวินัยของพุทธเจ้า ศาสนาพุทธเจ้าจึงถูกทำลายด้วยมือของพวกเรา ด้วยศรัทธาของพวกเรา ด้วยการเชื่อถือของพวกเราเพี้ยนๆนี่แหละ น่ากลัวไหม รีบกลับตัวเถอะชาวพุทธเอ่ย ตื่นตัวขึ้นมาเถอะ อย่าหลงงมงายเลย เลิกเถอะสิ่งที่ผิดแล้ว พุทธเจ้ายังให้ท่านทั้งหลายกลับใจเป็นคนเห็นถูกได้เสมอเลิกมิจฉาทิฏฐิมาเป็นสัมมาทิฏฐิกันเถอะ อย่าสนับสนุนอย่าส่งเสริมอย่าเชื่อสิ่งที่ผิด ให้มาเชื่อสิ่งที่ถูกว่าทุกข์เหตุของทุกข์วิธีดับทุกข์ตัณหาในใจของท่านเป็นเหตุให้ท่านเกิดทุกข์ ตัณหาในใจของท่านแหละทำให้ท่านทุกข์ ถ้าตัณหาไม่มีในใจของท่านนั่นก็พ้นทุกข์ ไม่ได้เกี่ยวพิธีรีตองอะไรทำให้ท่านพ้นทุกข์ได้เลย พุทธเจ้าบอกตรงๆเลยตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ความอยากของท่านเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ จะพ้นทุกข์ได้ละความอยากในใจของท่านท่านก็พ้นทุกข์ คำสอนพระเจ้าจึงไม่ลึกจึงไม่ตื้นเลยสำหรับชาวพุทธ แต่เรา ถูกการหล่อหลอมโดยประเพณีรีตอง โดยบรรพชนที่พากันหลง จึงหลงพาไปทุกนอกเรื่องนอกราวในศาสนา ให้กลับเถอะ กลับมาเดินตามรอยพระศาสดา อย่าตามมารเลย สมกับที่เรากล่าวว่าพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าเอาพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าเอาพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง จะไม่เอาสิ่งอื่นที่พึ่งดังนี้แลยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภาลัง